อู้นี่เวีย อู้ โอ้ทำไมหลายชุดเท โอ้ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บองดำ Indy แล้วก็สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางเพจ Facebook บองดำ Indy ด้วยละกันครับผมโอ้ จิ้งจกร้องอีกแล้ว โอ้ ทำไมมันหลายชุดจัง ดูครับ6ใบฝั่งนี้6ใบ แล้วก็มีเซตหนึ่งน่าจะ ตั้ง ไม่ได้เอาออกแน่นอนเซตที่อยู่ไอ้โครงเหล็กนะครับ เราอยู่กันที่วัด หนองกระดานครับผม อันนี้ตำบลหน่อย วัดหนองกระดานตำบลตั้งใจอำเภอ เมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ครับนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะฮะมาฟังระบบเสียง อีกหนึ่งทีมงานนะครับนี่ฮะ พามาดูใกล้ๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดก็ดูคร่าวๆก่อนนะโอ้1ชุด2ชุด3ชุด ว่าแยกได้3ชุดนะณตอนนี้นะณพื้นที่ตรงนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเอาออกมาหมดแล้วหรือยังอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวต้องคุยกับทีมงานหน่อยแล้วกันครับผม เอาเดินไปไหนโต๊ะนี่มาแล้ว
อ๋อ โอ้จุงกะครับผม
จุงกะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เราอยู่กันที่วัดหนองกระดาน
วัดหนองกระดานครับผม
ตำบลตั้งใจเนาะ
ตั้งใจอำเภอเมือง
วันนี้พาผมมาทำอะไร
บางลำรีวิวไว้เนาะ
<laughs> เอาแล้วรีวิวเองไม่ได้บ่
นี่
ฮะ
โอ้ช่องดัง
<laughs> อยากออกช่อง เฮ้ย
เนาะ
ทีมงานอะไร
เรียนได้ไหม ทีมงานวัดหนองกระดานเลย
นี่หมด ทีมงานวัดหนองกระดาน
ครับผม
แล้วหมดยังนี่
ยังอเมซอนเรืออีก2ใบ
อเมซอน2ใบ
ไลเล่อีก8ใบ
อีก8 ใบ
12 นิ้วครับ โซจิลืม
อู้ นี่ยกกันกี่คนนี่
นี่แหละทีมงานทั้งหมดนี่แหละ
เนี่ยทีมงานรับผิดชอบเครื่องเสียงหมดเลยใช่ไหม
ครับนี่แหละ
โอ้ทีมงานเหล้าขาวหรือเปล่านี่ ฮะ
นี่เธอบาป
เปลืองเหล้าเจ้าภาพแน่นอนเลยดูทรงแล้ว โดยเฉพาะคนนี้เลยนี่ จริงไหม
ไม่จริง เธอบาป
<laughs> ไหนมีอะไรบ้างอ่ะนะตรงนี้เอา
ก็นี่แหละครับนี่
นะ ไหนอธิบายก่อนเอา
ครับขับโลตัวนี้
ขับโล
ขับโลใช้
อันนี้กี่ใบ
4ใบครับ4 ใบ
ข้างละหรือว่าอะไร
ข้างละ4ใบตัวนี้
ข้างละ4ใบแสดงว่านี่ต่อเป็นพาราเรลแน่นอนนะ
ครับ พาเร็วครับใช้คนละข้างเลย
โอเค
ตัวนี้ขับกลางตัวไออเมซอนครับ
กลางอเมซอน
ตัวนี้ก็เนี่ยฝั่งนี้
ตอนนี้ก็อันนี้คือกลางฝั่งนี้เซตฝั่งนี้เซตฝั่งซ้ายมือ
ครับครับ นี่ modify ก็ข้างละ3 channel ละ3 ใบเลย
Modify ข้างละ 3 channel ละ3ใบเลยใช่ไหม
ครับครับ
สองแท่น
ครับสองแท่ง
ก็คือมันฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้หมดเลยฝั่งขวามือ
ครับครับ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะคอม สำหรับไมค์
คอมพิวเตอร์ ครับ
อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกใช่ไหม
ครับ
เอฟเฟกนะครับผม แต่วันนี้ใช้ตัว Cross Digital Direct 260 ของ
ครับผม
DBX แท้หรือเทียม
ของอันนี้ของหนึ่งซาวโปรครับหนึ่งซาวโปร
1 สาวโปร
นครปฐม
โอ้ของแท้
ครับ
1สาวโปรได้ของดีจาก1สาวโปรไม่ธรรมดาเลย อาจารย์1สาวโปรต้องจ่ายค่า โฆษณาด้วยนะครับนี่ <laughs> ก็เป็น FC ของแกอยู่เหมือนกันครับผมนะมิก เป็นของ อะไร
ยามาฮ่า
Yamaha GP MGP 16X
ครับผม
อันนี้ซื้อมานานอย่างนี้ทำไมดูไหม
ไม่รู้ลูกพี่เพิ่งซื้อมาใหม่
น่ะเห็นไหมใหม่ๆเลย
อีกตัวนงกนงแบบ
เอฟเฟกน่าจะโอเคแล้วนะไม่ต้องใช้เอฟเฟกนอกหรอกถ้าเป็นตัวนี้
ครับ
ของ Yamaha จริงไหม
ขนมนะ
ใครนะไปดูตู้ก่อนสิ
ครับผม
แนะนำตู้หน่อย อันนี้แสดงว่าฝนตกใช่ไหมนี่
ฝนตก
หนักไหมนี่
โอ้ได้เอาเรื่องเลยครับ
นี่ present นี่รู้ไหมว่าตู้ไหนใส่ดอกอะไร
รู้
นึกว่าไม่รู้ ถ้าไม่รู้ต้องถอดพากันถอดมาดูใหม่นะ
ต้องแปดครับ ต้องแปดหมดเลย
อ่ะ อันนี้เป็นตู้ของใครนี่เสียงกลาง
ของน็อตครับอเมซอน
ช่างน็อตสารคาม
ครับครับ
15 นิ้วบ่
15 นิ้วครับดอกอีมินัน15
15 นิ้วเนาะ
นิ้ว
อู้ ดอกอีเมนอีก
ครับครับ
แต่แหลมเป็นตองแปด
แล้วต้องแปด
โอ้
แล้วพี่ชอบต้องแปดเลยใส่ต้องแปดหมดเลย
แต่ดอกเสียงกลางนี่คืออีมิเนนนะ
ครับครับ
โอ้เอาทำไมมัน
650ครับฝั่งนี้650ฝั่งนี้ทำอันนี้ของผมเอง
อันนี้ของอาจารย์
ครับครับของผมเอง
สูตรแผ่นดินไหว
ครับ
สูตรอะไร
เทอร์โบครับเทอร์โบ
อันนี้เทอร์โบบ่
ครับ
เฮ้ย
ของ
อ๋อ
ต้นรักครับทีมงานอาจารย์ตุ้ยกับปัญญาเลยทีมงานเขาแหละ
<laughs> มันเหมือนเห็นของไอ
ครับครับแถวที่คอจะเล่นเขาครับ
โอบี ไอโอบซาว
ครับครับ
มันเล่นสูตรนี้ลืมดู จริงนี่เป็นเทอร์โบครับเขาเรียกเทอร์โบนี่แหละนะ
ความลง
แต่หน้ามันเหมือนทรง ถ้าดูเผินๆมันจะเหมือนแผ่นดินไหวถูกไหมแต่มันเป็นเทอร์โบนะ
ครับครับ เป็นเทอร์โบครับ
6 ใบฝั่งนี้
ครับ
อันนี้คือสูตรอะไร
สูตรของทีมงานบ้านแสงพันธุ์ครับ ที่บางดำมารีวิวไอ้วาทิกบ้านแสงพันธุ์ตรงนี้นะทีมงาน
ว่าถึกบ้านแสลงพันธุ์บ่
ครับครับของช่างน็อต
ตู้ของช่างน็อตบ่
ไม่น็อตเนี่ยน็อตบ้านแสงพันธุ์เนี่ยครับที่
อ๋อน็อตแสลงพันธุ์นะ
แกไปทำ sound อยู่ตลาดเซียวัง650
อ๋อเป็นดอกของ50มีผ่อนลมก็แสดงว่าตัวนี้ก็คือผ่อนลม
ครับครับพอลมครับ
หลังดอก ผ่อนลมหลังดอก
คล้ายๆ แพ้แผ่นดินไหวครับแต่แกคำนวณมาเอง
แต่ว่าให้มีผ่อนลมออก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ด้านหลังหน่อยสิ อันนี้
ตู้ใบเก่าแล้ว
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้5 ปีแล้วมั้ง
5 ปีแล้วใช่ไหม เสียงกลางมากี่ปีแล้ว
แกเพิ่งซื้อมาลงเพิ่งประกอบอาทิตย์ที่แล้วเอง
เอ้าแสดงว่าเสียงกลางเพิ่งได้เปิดซิงได้นี่
เปิดจริงเลย
อันนี้ก็ของอาจารย์
ครับครับ ไม่ได้เอากลางมาเจิญพี่
ตู้อ่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นของอุบลบาวไก่
ครับ
อุบล
เนี่ยหลวงพี่แกเอามาแล้ว4 ใบยังไม่ส่ง ฝั่งนู้น
อันนี้เป็นของ บาวไก่นะครับทั้งเซตเลย
ครับครับ
น่าจะเป็นอะไรนี่เทอร์โบบ่
บีวีครับบีวี
บีวี
ครับหลวงพี่แกสั่งอีก4 ใบ
โอ้สลักเป็นของวัดเลยนะครับวัดหนองกระดาน อ๋อสั่งมาเพิ่มอีก4 ใบ
สั่งมาเพิ่มอีก4 ใบ
เอาแล้วใส่ตรงไหนแถวบนนี่นะ
ไม่รู้หลวงพี่
อู้ แค่นี้ยังไม่สะใจนะ อันนี้ก็คืออยู่อย่างนี้ตายตัวอยู่แล้วเนาะ
ครับครับหลวงพี่ไว้ตรงนี้
สำหรับงานที่เป็นเกี่ยวกับงานของทางวัด
อันนี้ก็ตองแปดเหมือนกัน
ต้องแปดเหรอ
ดอกตัว MB งบ BM หรือ MB
BM ใช่ไหม
ครับครับ BM
เสียงกลาง 12 นิ้ว BM แต่แหลมเป็นตองแปด
แรมตองแปด
อันนี้ดอกอะ
ดอก ID ครับ ID
ID ใช่ไหม
ครับครับ
แต่สั่งมาอีก4 ใบ
สั่งมาอีก4 ใบ
สั่งอีก4 ใบก็ต้องดึงเสียงกลางขึ้นไปอีก มันจะได้ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้
ไม่ได้ก็ต้องโกดัง
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ในโกดังอะเนาะ
สายเสนอวีไลน์สาย
สายตัวไหนตัวนี้เหรอ
ครับครับสายวีไลน์
นี่ฮะสายนะครับเดี๋ยวให้ดู ถ้าสายไอ้ลิงก์มันเป็นสายธรรมดา
ครับครับ
นี่ครับ V line ครับเสียงกลาง เสียงกลางก็จะเป็น V line นะ อันนี้ก็ เสียงกลาง
แต่ชุดเก่า
V line
เป็น VCT
ดูสายเบสก่อน
นั้นตัวเก่าครับตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่านะ น่าจะเป็นแต่ เสียงกลางแหละที่เป็น V line
ครับครับ
เสียงกลางเป็น V line ครับ ประมาณ25 เมตร สาย25 เมตร
อันนี้เอาสายผมมาช่วย
เอาสายของตัวเองมาช่วยด้วย
ชุดเก่า
เราเป็นโยมเราก็ต้องช่วยเลยเนาะ มาฟังเสียงดีกว่า
<laughs> ชู
เราจะเริ่มจากชุดไหนก่อน
รวมเลยครับผมเซ็ตรวมแล้ว
อันนี้เซตรวมแล้วนะ
ครับครับ
ไม่อายเขานะ
นี่ ตอนนี้เฟซ
อย่าเปิดแรงนะเดี๋ยวโทรศัพท์บองดำพังนะ ไหนสเต็ปใช่ไหมนี่ ได้
มีอยู่จะไม่ได้โจร
อ๋ออันนี้คือต่อไฟตรงมาเลยบ่
ลงเลย อะไรเวลาไฟตก
พอได้ ฟังเครื่องไฟ ตื่นตันใจเสียงเครื่องไฟใกล้ บ้าน อย่างประเพณีวันนี้รักดี มีงาน ทุกคนคงเบิกบาน หันษา วันเขามีบวชนา ได้คนรักเข้าบรรพชา วาสนา นำร้อง มีลูกชาย ได้ เวลา เกิดมาอายุอานามยามเฒ่า ต้องบวชแผ่บุญให้รู้กองทุนบุญครองแม่ใจ ยังไปปองมองวันนั้น วันลูกชายได้บวช สวดคาถา สมาทานให้แตกฉาน ทันโท คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ สมอง ร้องและแผ่บุญ ให้รู้กองทุนผลคอย แม่คือเป็นหนึ่งคน คนอุ้มท้องทอนรักพี่ให้ต่อ แลดีน้องกลั่นกลอง กิ่งแก้วร้อง ฉลองมา เงินแม่ มี ไม่ มากมายแต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เครื่องแห่แตรวงหมอควันยังคงกังวาน ทุกคนคงเบิกบาน งานบุญเลี้ยงมีลูกชายได้นา ปรารถนา มาเดินเนืองได้ก่อผ้าเหลือง ไปเมืองวิมาน คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ สะโพก ร้องแล้วแผ่บุญให้ร้องกองทุนผลพล แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องทอนระพีให้ต่อ แปลดีน้อง กิ่งแก้วรอ ฉลองงาน
ไหนขอความคิดเห็นหน่อย เสียงมันเป็นยังไง ฮะเสียงเป็นยังไง
ผมทราบ
เอามาคอมเมนต์เครื่องตัวเองหน่อยเสียงเป็นยังไง
ได้อยู่ครับ ตะลึงพอตะลึง พอได้ไหมบองดำพอได้
ได้อยู่ เอาแล้วเสียงได้แล้ว
ยังไม่ได้จุดนะ
พอก่อน พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เพลงเดียวให้เพลงเดียวแค่นั้นแหละ
เพลงเดียวโอ้ยใจเละ
เออ เฮ้
อีกสักเพลงหนึ่ง
มันจะหมดฟิล์มก่อน <laughs> เอา
ครับครับ
ติเครื่องตัวเองหน่อยสิเป็นยังไง
ฝากไว้ด้วยครับ ติ เครื่องรู้เครื่องวัดติไม่ได้ครับเครื่องวัดติไม่ได้
มันคนละสูตรเนาะต้องเข้าใจ
ครับคนละสูตรไอ้นั่น
นิดหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมมันคนละสูตรอันนี้คือ BV อันนี้คือเทอร์โบดอกคว่ำลง BV ดอกมาข้างหน้าหันหน้าดอกมาข้างหน้าแล้วอีกสูตรหนึ่งก็หันตูดมาข้างหน้า
ครับ
ทีเนี้ยพอเราไปยืนอยู่ตรงนั้นมันเหมือนว่าไอ้ฝั่งขวาสุดเนี่ยมันจะบางเบสจะบางมาก ส่วนหนึ่งก็คือการหันหน้าดอกแล้วก็มันน่าจะเฟดกันกับตัวตู้เทอร์โบ นะเพราะมันคนละสูตรกันนะ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าแยกกันผมก็คิดว่าเสียงก็คงจะปกติแหละถ้าแยกคนละชุดกันนะมันไม่มีปัญหาหรอก
ครับส่วนมากจากฝั่งนู้นแหละจะออกรับงาน
ใช่
ไอตัวหน้าเปิด
แต่ถ้ามาวางรวมกันอย่างนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องการเฟดอยู่แล้วครับเพราะการหันหน้าดอกเนาะ เสียงกลางผ่าน อันนี้จัดจ้าน ฝั่งนี้ได้ใส โอเค สมบูรณ์แบบ
ครับ
แจ่ม
ฝากไว้ด้วยครับทีมงานวัดหนองกระด้างนี่แหละครับ ฝากไว้
รับงานก็เป็นทีมงานของอาจารย์เป็นคน
ครับบางทีหลวงพี่ก็รับเองบ้างครับ
แต่ว่าพระอาจารย์ก็เป็นคนดูแลให้
ครับดูแล
ก็ตามนั้นครับก็อย่าไปดราม่าครับผมนะ ส่วนมากผมจะเจอมากคนโลกสวยก็เยอะครับผมนะฮะไอเรื่องที่ว่าทำไม พระไม่สึกไปเล่นเครื่องเสียงวุ่นวายมากมายผมปวดหัวครับอย่าไปคิดอะไรมากมายขนาดนั้นครับพี่น้องครับผมนะบางทีบางอย่าง มันก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับว่า บางทีมันหาเครื่องข้างนอกไม่ได้ก็จำเป็นต้องมีใช้ในวัดนะครับก็อย่าไปซีเรียสไอ้เรื่องรับงานก็เป็น ทีมงานเขาไป มันจะได้มีคนแบบมาช่วยเขาเรียกอะไรนะ ช่วยดูแลให้ประมาณนี้นะครับผมก็ญาติโยมของพระอาจารย์แกก็จะได้มีรายได้ไปด้วยตรงนั้น ญาติโยมช่วยเหลือวัดวัดช่วยเหลือญาติโยมครับมองแค่นี้ก็พอครับพี่น้องครับอย่าไปดราม่าอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะส่วนมากถ้าผมถ่ายในวัดผมจะเจอคอมเมนต์ประมาณนี้เยอะครับนะ ก็ไม่อยากให้ไปคิดพากันไปคิดอะไรขนาดนั้นนะฮะ เนาะอาจารย์
ครับ
ติดต่อ ได้ทางไหนบ้าง
เฟซบุ๊กผมก็ได้ครับตุลา sound นี่แหละ เฟซบุ๊กตุลา sound เลย
ตุลา sound ภาษาไทยครับผม
ครับตุลาซาวภาษาไทยเลยครับ
ถ้าใครอยากต้องการเครื่องเสียงอยากมันก็แยกได้ประมาณ2ชุดแหละเนาะอาจารย์
ครับ
เพราะชุดนั้นก็คือตั้งตายตัวอยู่แล้ว
เอาออกได้เหมือนกันครับ
เอาออกได้ถ้าอาจารย์ขยันนะ
ครับ
แต่ผมถ้าเป็นผมก็ขี้เกียจหน่อย ตั้งไว้งั้นเลย
อันนี้จะเอามาไม่หมดเลยหรือ ร้อนก่อน
เอาฝากเครื่องเสียงอีกหนึ่งเจ้าแล้วกันครับผมถ้าต้องการไป รับใช้พี่น้องก็ตุลา sound ครับ Facebook ภาษาไทยพิมพ์ไปเลยครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีทีมงานด้วยครับผมจุงกะ